สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยนะครับ ผมมีรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมนะครับ ทุกโฉมทุก generation เลยก็ว่าได้นะครับนี่เลยนะครับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel Drive นะครับ หรือรุ่นท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มี Navigator มาให้ด้วยนะครับ และคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถประมูลนะครับ และคันนี้ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆด้วยนะครับ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถมีประวัติดูแลศูนย์นะครับ เช็คระยะตามระยะทุกระยะเลยนะครับ และคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ อเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ อ่าสมรรถนะนะครับ ช่วงล่างนะครับ ต้องบอกว่านิ่มนวลนะครับ มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และหน้าตาดีไซน์ต้องบอกว่าคันนี้เป็นโฉมนะครับ generation ที่ สี่ นั่นเองนะครับ นี่เขาจะดีไซน์กระจังหน้าต่างๆนะครับ เป็น two-tone ด้านในจะเป็นดำเงาแบบนี้เลย ตัดด้วยโครเมียม สาม ชั้นแบบนี้ และไฟหน้านะครับ นี่เขาออกแบบมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้แล้วด้วย มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ และสีต้องบอกว่าคันนี้นะครับ สีสวยมากๆนะครับ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ เขาจะเป็นออกสีน้ำเงินนะครับ เฉดเป็นประกายม่วงหน่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ สีสวยเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ดังได้ล้อแม็กนะครับ นี่ห้าก้านนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับ เป็นแม็กเดิมๆตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ นี่และมือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมทั้งหมด สี่ บานนะครับ และมีตัว Smart Entry นะครับ มือเปิดปิดนะครับ หรือเราล็อกรถนะครับ หรือปลดล็อกนะครับ เพียงกุญแจนะครับ อยู่ในระยะนะครับ เราสามารถกดล็อกรถหรือปลดล็อกได้เลยนะครับ นี่ และด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับ และดีไซน์ด้านหลังต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังไฟเบรกดวงที่ สาม ต่างๆนะครับ โลโก้ Honda CR-V นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ โฟร์ Wheel Drive นั่นเอง มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กับระยะถอยได้มาให้ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และด้านหลังต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถ ครอบครัวนะครับ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับ พื้นที่วางของเก็บสัมภาระเยอะมากๆค่อนข้างกว้างเลยนะครับ และยังมีม่านนะครับนี่บังสัมภาระมาให้เราด้วยนะครับนี่โหต้องบอกว่าเวลาเราปิดรถเราเก็บของเก็บอะไรนะครับ เราสามารถดึงม่านบังสัมภาระมานะครับ พรางสายตาได้ดีมากๆเลยนะครับ และด้านในต้องบอกว่ายางอะไหล่เครื่องมือต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ นี่สีเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ภายในในด้านในกันนะครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจนะครับ keyless แบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Push Start แล้วนั่นเองนะครับ กุญแจมีครบทั้ง สอง ชุดเลย เหยียบเบรกกด Push Start นี่โหต้องบอกเสียงเครื่องนิ่มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ชมนะครับ จากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นหนังจับจีบแบบนี้เลยนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ และได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาแล้วด้วยนั่นเอง ในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นสีโทนดำนะครับ ต้องบอกว่าริ้วรอยนะครับร่องรอยขีดข่วนอะไรแทบไม่มีเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับ และมีจอทั้งจอเล็กทั้งด้านบนนะครับ และจอกลางนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดจะมีแผนที่นำทางมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กับระยะถอยมาให้ครบถ้วนเลย ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลหรือแอร์ออโต้มาด้วยนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาด้วย เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเอง และในส่วนของเลขไมล์นะครับ คันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และเป็นรถบ้านมีประวัติเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะตามระยะทุกระยะเลย และในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction เลยนะครับ ออปชันต่างๆนะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เราสามารถเลือกเล่นนะครับ ลูกเล่นมีเดียต่างๆนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมด วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับ และด้านขวามือนะครับ จะเป็นระบบ cruise control นั่นเองนะครับ นี่หรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับ อัตโนมัตินั่นเองนะครับ มีเกียร์ paddle shift บวกลบอิสระซ้ายขวามาให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ และทางด้านซ้ายมือนะครับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็เปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับจะเป็นเบาะแถวหลังนะครับ ต้องบอกว่าเบาะนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ เบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับ และอันนี้นะครับเขาจะเป็นเบาะหนังจับจีบนะครับ เป็นลวดลายจับจีบของเขานะครับ เบาะไม่ได้ยับแต่อย่างใดนะครับ เป็นลวดลายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยนะครับ และยังได้แอร์นะครับ ผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ นี่มีแอร์ให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่า เบาะนิ่มมากๆนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในห้องเครื่องกันครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับ Honda CR-V คันนี้กันนะครับและคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถประมูลนะครับเป็นรถเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับแผ่นเพจสติกเกอร์มอกลูกศรรูกลมๆนะครับแผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอย marking รอยแต้มสีจากศูนย์จากโชว์รูมยังอยู่ครบทุกจุดนะครับและคันนี้นะครับเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ไอ วี เทค แล้วนั่นเองนะครับและคันนี้ต้องบอกว่าแรงบิดแรง torque แรงม้าต่างๆนะครับต้องบอกว่าขับพุ่งมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยนะครับและสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์หรือ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับเป็นรถยอดฮิตยศยอดนิยมนะครับเป็นแบรนด์หลักเลยก็ว่าได้นะครับและสมรรถนะนะครับออปชั่นนะครับการขับขี่ต้องบอกว่านิ่มนวลมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและวันนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับรับส่วนลดไปเลยทันที หนึ่งแสน บาทนะครับวันนี้นะครับเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยจ่ายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพราะร้านเราฟรีแวตกรณีลูกค้าซื้อสดฟรีค่าโอนนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับพิเศษไม่แพ้กันนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลยหกปีดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันเพราะร้านเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผลไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันทีเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ เป็นภาษาไทยเลยเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นี่เองนะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับต้องบอกว่าสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและสำหรับใครที่สนใจต้องบอกว่าง่ายมากๆเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับและวันนี้ผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ